เรามองไม่เห็น เราก็เดินเรื่อยๆเห็นเรื่อยๆเราก็ถอนออก แล้วก็ เอา เราจะไม่ใช้สารเคมีฆ่าหญ้านะครับใช้แบบธรรมชาติ เพราะดินกับหญ้ามันของคู่กัน นะครับ เรา เอาปลอดภัยไว้ก่อน ดูหญ้าหวาย นะครับ ช่วงนี้มันขึ้นเยอะ แต่เราเอากอใหญ่ออกไปมันก็ไม่มีแล้ว เนี่ยการมานาได้เดินดูอย่างนี้มันก็ดีนะครับมันจะเห็น หญ้าเห็นอะไรจะได้ถอน ปีนี้ก็ถอนไปบ้างปีต่อมาก็ถอนเรื่อยๆไอ้ที่กอใหญ่ๆมันก็ไม่สะสม ก็ออกไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยก็คือ ความสุขอย่างหนึ่งครับในการทำนาอาชีพทำนาเนี่ยมัน ไม่ได้เร่งรีบครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆไม่ฝืน อันไหนมันแน่นเราก็เอาเสียมมา เราเดินทุกวันเห็นทุกวันนะครับ เนี่ยได้กองใหญ่นะครับ ตอนวันแดดมันร้อน ก็